อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะคะสิ่งที่ จะพูดต่อไปนี้เนาะ ไม่ได้ แคปคำพูดไปนะ ไม่ได้เบรมหรือ ไปว่าฟ้าใสเลยนะคะ ฟังแล้วจับประเด็นให้ดีนี่คือการชี้แจงจากแม่ปุ้ย นะแล้วก็คิดว่าเมื่อกี้ก็เปิดคลิปดูแล้วที่มีคนหนึ่งคนไปยื่นไมค์สัมภาษณ์ฟ้าใสแล้วก็จี้ประเด็นนี้นี่นี่นี่ นะคะประเด็นเรื่องเงินทำบุญอะไรเนี่ย
เงินบริจาค VR1
VR1 ก็เลยไม่ได้เรื่องนี้ต้องพูด เรื่องที่หนึ่ง VR1 เกิดขึ้นจากทางที่ TPN เนี่ย ได้มีการทั้งทีมเลยเรานั่งประชุมกัน มีการนั่งคุยกับนางงามของเราว่ายูอยากจะทำอะไร อยากจะทำโครงการอะไรไหม ตอนนั้นเรานั่งประชุมกันหมดละ คำว่า VR1 แม่ปุ้ยก็เป็นคนคิดทีมเป็นคนคิดนำเสนอว่าเราในเมื่อแฟนคลับรักใน MUT รักใน ใครอะรักในตัวของนางงามรักในตัวน้องฟ้าใส รักใน Miss Universe Thailand แล้วก็ตั้งมาเลยชื่อ VR1 รวมกันเราเป็นหนึ่ง ก็คิดโครงการมาแม่ปุ้ยก็ยกหูหาพี่ๆวงการศิลปินที่ดูแลศิลปินนะคะเพราะเราประชุมร่วมกันว่าเราอยากจะช่วยเด็กที่เขาด้อยโอกาสเพราะฟ้าใสเคยไปทำโครงการเกี่ยวกับเด็กๆอยู่แล้ว เราก็อ่ะ เอาดี เราก็อยากจะให้โอกาสเนี่ย ไปเข้าถึงเด็กๆซึ่งเป็นเด็ก ผู้พิการนะคะโดยการที่ แม่ปุ้ยก็ติดต่อไปนะคะ ร้านพี่ชัยชื่ออะไรนะคุณเอส ปาโกด้าไม่ใช่อะไรนะ อยู่ River City อ่ะ นะคะก็เป็นร้านที่ คือท่านเนี้ยก็น่ารักมากและพี่ปุ้ยก็คอหาเพื่อนๆนักธุรกิจเลยว่าเฮ้ยมาทำโครงการนี้ให้มันเกิดขึ้นให้ฟ้าใสเขาหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วเขาก็อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสเราก็มองว่าอยากกันนั้นเลย งานศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วบ้านเราก็ชอบศิลปะนะคะแล้วเราก็อยากให้เอาเด็กๆที่ ด้อยโอกาสแล้วเขาก็พิการด้วยเนี่ยมา เรียนรู้เรื่องทำเกี่ยวกับศิลปะเราก็ยกหูนะคะก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณชัยนะคะคุณพี่ชัยนี่ก็เป็น เต้าโผใหญ่เลยเป็นหนึ่งในผู้ใหญ่ในวงการธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของศิลปะด้วยนะคะงานที่เกี่ยวกับงานอาร์ตอะไรเนี่ย ต้องไปที่คนนี้ ท่านก็น่ารักมากโอ้โหติดต่อศิลปินดังๆมาหมดเลยเพื่อที่จะมาช่วยกันในวันนั้นหลายๆคนก็เคยผ่านตาไปแล้วเนาะกับ โปรเจกต์ VR1 วันนั้นก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะแล้วเราก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักเลยในปี 62 เนาะเราก็บอกอ่ะแฟนๆใครอยากจะทำบุญก็ไปทำบุญกับฟ้าใสบริจาคกันเข้ามาฟ้าใสก็จะเอาเงินนี้ไป ที่จังหวัดอุบลนะตอนนั้น ก็เรียบร้อยนะคะทีนี้
อุบลราชธานี
ก็มีคนบริจาคมานะคะโชคดีว่าเราทำนี่วันนี้กลับมาออฟฟิศจริงๆไม่ได้เข้าออฟฟิศวันนี้เพราะยุ่งเราก็ทำ เอกสารไว้หมดค่ะว่าใครบริจาคเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขอใส่แว่นนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ใครบริจาคเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ก็เนี่ยยกตัวอย่างเนาะใครบริจาคเท่าไหร่เลยเราจะทำรายละเอียดไว้หมดเลยนะคะทำไว้หมดเลยรวมถึงว่า แฟนๆนะคะเนี่ยเราจะทำรายชื่อหมดเลยนะคะแฟนๆท่านไหนบริจาคมาดูนะคะเนี่ยรายชื่อผู้บริจาค เราปริ้นละเอียดเลยค่ะตั้งแต่วันนู้นแล้วนะคะมีการ เนี่ยนะคะ100 200เราถือว่าเป็นเงินที่มีค่าเป็นพลังศรัทธาเป็นพลังบุญที่แฟนๆเนี่ย ส่งเข้ามานะคะเนี่ยนะคะ เนี่ย มาหมดเลยค่ะ นะคะนี่มาหมดนะคะ มาหมดนะคะเนี่ยกี่บาทกี่สตางค์เนี่ยใส่หมดนะคะแล้วก็มีทำบัญชีสรุปชัดเจนนะคะ อันไหนคะน้องเมย์ที่เราแยก
อันนี้ไป
แล้วก็จะมี
อุบลค่ะ
ไปโอนนะคะโอนไปที่ไหนยังไงมีทำชัดเจนหมดแล้วก็ยอดของเพื่อนพี่ปุ้ยพี่ณะที่ส่งมา นะคะ มีหมดค่ะยอดย่อยๆก็100 200ปริ้นออกมาหมดแล้วก็ยอดส่วนใหญ่ยอดใหญ่ๆนะคะก็ขออนุญาตปิดชื่อนะคะอันนี้ก็กลุ่มเพื่อนพี่ณะอันนี้พี่ณะเขาก็เพื่อนๆเขาก็อยากจะทำบุญด้วยเนี่ยขอปิดชื่อนะคะเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่เขาไม่อยากออกสื่อค่ะ นะคะเนี่ยก็อันนี้นะคะกลุ่มเพื่อนแม่ปุ้ยนะวันนั้นนะวันนั้นนะ เนี่ย นะคะก็จะมีโอนเข้ามาเนี่ยทีนึง 5,000 10,000 10,000 20,000 50,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเยอะกลุ่มเพื่อนๆแม่ปุ้ยก็ส่งเข้ามานะคะอ่ะก็ทำการใช้จ่ายไปเรียบร้อยนะคะทีนี้ ก็เลยถามเมย์ซึ่งเขาดูแลการเงินบริษัทเมย์แล้วบัญชีนี้มันยังมีเงินอยู่เท่าไหร่ไอ้ที่บอกมา 400,000 500,000นี่ไม่รู้เรื่องหรอกหนึ่งแม่ปุ้ยไม่ได้ยุ่งเลยเพราะว่า มีหลายเรื่องที่ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็ปรากฏว่าอะไรเอามาดูซิ เรียกมาให้ฉันดูหมดเลยเขาก็ไปค้นโอ้โหค้นตั้งนานกว่าจะเจอสมุดนะคะ ก็ปรากฏว่า เงิน ล่าสุดนี่ยังไม่ได้ไปอัปเดตด้วยซ้ำนะคะแต่มันโพสต์เอาไว้อยู่หน้าไหนนะคะ
Statement
Statement
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่19เดือน2ปี20นะคะ ก็อยู่ที่10,000ไม่ใช่ 410,000 418165แล้วก็มียอด บริจาคอันนี้น่าจะมาจากกลุ่มเพื่อนเพื่อนคุณปุ้ยใช่ไหม150,000อ่ะณวันที่19เดือน2 20นะคะก็ยังมีเงินเข้าจากอันนี้นึกออกละกลุ่มเพื่อนๆบางทีเราไปกินแชร์กันเราไปทำเราเจอกันบ่อยอ่ะกลุ่มเพื่อนๆทั้งหลายมีหลายกลุ่มมากเขาก็ โอนเข้าไปแล้วนะพี่ปุ้ยเนี่ยเอาไว้ให้ TPN ทำกิจกรรมต่างๆนะคะตั้งแต่ปี20และจำได้ว่าตอนนั้นพี่ปุ้ยก็บอกไปว่าเอ้ยทุกคน ไม่ต้องโอนเข้ามาแล้วไม่ต้องโอนแล้วพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไว้จะทำอะไรโปรเจกต์ใหม่วันหลังอะไรยังไงค่อยว่ากัน มันก็กลายเป็นว่าเนี่ยเงินมันก็คาอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะมี คนเบิกต้องมีเจ้าของบัญชี3คนเนาะ มีฟ้าใสมี ฝ่ายการเงินของเราแล้วก็มีแม่ปุ้ยแต่มันก็ไม่มีใครเบิกมันก็คาอยู่อย่างเงี้ย ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้เงินอยู่ตรงนี้หมดนะคะเฉพาะเพื่อนแม่ปุ้ยที่บริจาคเข้ามาก็หลายแสนเรียบอย่างที่เห็นนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่มันก็เหลือเท่านั้นนะเพราะมันชัดเจนนะคะแต่ประเด็นคือ ที่น้องฟ้าใสบอกว่า ให้ทนายใช่ไหมทนายส่งหนังสือมาอันเนี้ย ไม่ได้ว่าฟ้าใสไม่ได้ส่งนะคะแต่ ฝั่งเราเนี่ย ไม่เคยได้รับ นะก็อยากจะฝากไปถึงว่า ฟ้าใสอาจจะส่งมาก็ได้แต่ว่า เราก็ไม่รู้อ่ะช่วยเอาอันนั้นมาโพสให้หน่อยสิหรือว่าคืออย่าโพสไปโพสมาเลยช่วยบอกมานิดนึงโทรศัพท์ออฟฟิศก็มีเบอร์แม่ปุ้ยฟ้าใสก็รู้เนาะ
โอ้ ให้โทรมาเลย
คือ ส่งมามันอาจจะไม่ใครรับเพราะว่าฝ่ายการเมืองก็บอกเขาไม่เคยเห็น แม่ปุ้ยก็ถามอะทีม TPN ที่นั่งประจำอยู่ในออฟฟิศมีอยู่ 5-6 คนเขาไม่เคยเห็นมันอาจจะตกหล่นหรือเปล่าหรือว่าส่งมาทางไหนหรือใครเซ็นรับเราจะไปตามว่าเอ้ย เซ็นรับแล้วทำไมไม่มาให้หรืออะไรหรือมีการติดต่ออะไรกันเนาะเพราะช่วงโควิดเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งเรายุ่ง จำว่าช่วงโควิดเนี่ยเราออกไปทำกับ Food for Fighter เราออกไปทำกับFFF อะไรเยอะแยะ
หลายหน่วยงาน
หลายหน่วยงานแล้วเราก็ไป
เส้นได้ด้วย
กลุ่มเส้นได้ด้วยนะคะเราบริจาคทั้งถุงเก็บศพบริจาคเงินบริจาคของ
ค่ะ
พนักงานไปลง
แต่
ก็
ไม่เกี่ยวกับ
พื้นที่
กลุ่มเพื่อนแม่ปุ้ยกลุ่มแฟนๆที่น่ารักแฟนคลับอแมนด้าอะไรเราก็เอาไปบริจาคกันหมดเลย
เงินนี้
เชื่อไหมคะเงินนี้ไม่ได้ถูกเอาไปใช้นะคะ
เงินยังอยู่
เงินอยู่ครบ
ทุกบาท
ทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ปี20ไม่เคยมีการแตะนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ นะคะสบายใจได้แล้วลืมไปด้วยเมื่อเช้าถามเมย์บัญชีนี้มันคืออะไรก็เนี่ยเพิ่งไปค้นมาให้เนี่ยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอันที่หนึ่ง อยากจะฝากไปถึง ฟ้าใสด้วยนะลูกถ้าเกิดว่าหนูก็สามารถเดินเข้ามาที่ TPN ได้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
มีโครงการอะไรล่ะเธอ
มาหาเมย์เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ทำไมต้องเป็นทนายก็ไม่มีคำถามมาว่าพวกเราก็ถามว่าทำไมต้องให้ทนาย
เออ
มันไม่เห็นต้องทนายแม่ปุ้ยไม่เอาทนายเลยเพราะว่าเงินมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีการใช้อะไรเลยแล้วเป็นล่าสุดเนี่ยเงินที่เพื่อนแม่ปุ้ยเนี่ยบวกเข้ามาอีก150,000ก็ไม่รู้นะไม่รู้ใครบ้างเดี๋ยวแต่
เออ มีรายชื่ออยู่ในแฟ้ม
มี
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เดินเข้ามาเลยจะเอาไปทำบุญอะไรก็เอาเดี๋ยวเราจัดนางงามมาไปทำการกุศลนี่ค้างอยู่ตั้งแต่โอ้โหปี20เพราะว่าช่วงโควิดเราไม่ได้ไปยุ่งกับเงินนี้เลยนะคะของนี้มันหลอกกันไม่ได้
เงินก้อนใหม่หมด
ใช่เป็นเงินเพื่อนๆเงินเรานะคะแล้วก็แฟนนางงามของเรา
อืม ใช่ แต่ก็นี่มีคนถามมานะอยู่ในอีกเพจนึงพูดบอกว่าเออแล้วใครเซ็นได้บ้าง
ว่า ก็เซ็น 2 ใน
อ่ะ
3มันเช็คได้นี่คะการเช็คเนี่ยถึงฟ้าใสเองก็เช็คได้ถ้ามันมีการเบิกเงินแบบผิดปกติเอาเงินไปใช้เนี่ย
2 ใน 3
มันก็ชัดเจนของอย่างเงี้ยหลอกยากโกงยากแล้วอย่างหนึ่ง
เพราะมันเป็นเรื่องของแบงค์ใครจะไป
มันเป็นเรื่องของแบงก์มันโกงไม่ได้หรอกค่ะและที่สำคัญเงินพวกนี้เนี่ยนะคะ แฟนๆก็อุตส่าห์น่ารักอ่ะ ทำบุญมาจะ1 บาท5 บาท100 บาทก็เป็นจิตกุศลที่เท่ากับเพื่อนๆแม่ปุ้ยแหละที่ส่งกันเข้ามาทีละ 50,000 20,000 10,000 ก็โอนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นนะคะก็อยากจะบอกว่า แค่ยกหูมาหรือถามมาอันนี้แม่ปุ้ยพูดใน part แม่ปุ้ยที่ไม่รู้จริงๆเนาะ
มีPigeon Secret Thailand บอกว่าถูกต้องครับแม่ปุ้ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปโพสต์เบอร์ติดต่อก็มีทำไมไม่โทรมาปรึกษา
มีหมด
โทรมาได้เลย
สรุปแล้วเจตนาคุณคืออะไรแล้วมีคนมาคอมเมนต์ต่อว่าอยากตากผ้า
ไม่แม่ปุ้ยไม่อยากให้มีดราม่าแม่ปุ้ยอยากจะเป็นคนที่อยากจะทำงานอะไรให้มันสร้างสรรค์แล้วบอกตรงนี้นะคะอย่างที่งาน UIU คนถามว่าทำไมไม่มีฟ้าใสไม่มีฟ้าใส มีหลายคนที่ถูก cover แม่ปุ้ยก็ไม่ได้เชิญ
อืม
เนาะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วอย่างหนึ่งนะอันนี้พูดจากใจ
มันเยอะมาก บัตรก็ขายไปหมดแทบจะไม่มีเก้าอี้นั่งกันอยู่แล้ว
และพูดจากใจโดยส่วนตัวไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรกับฟ้าใสเลยในบริบทของนางงามอ่ะก็ชมเขาอยู่ตลอดว่าเขาสวยเขาฉลาดสมองเป็นเลิศแล้วก็ เขามีตรรกะของการเป็นนางงามของเขาอ่ะ เราไม่เคยว่าเลยแต่นะคะ มันก็มองได้สองแง่ แม่ปุ้ยโทรไปเชิญเดี๋ยวโดนผู้จัดการต่อว่าอีกว่าดิฉันหิวแสงหรือเปล่า
เออมาโหนเขาหรือเปล่าเออ
ไปโหนเขาหรือเปล่าอยากไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าน้องเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยคิด แต่ถ้าถามว่า มีอะไรเกลียดชังฟ้าใสไหมบอกไว้ตรงนี้นะคะไม่มีค่ะเขาก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงานของเขาแม่ปุ้ยก็จะขอแค่จดจำนะคะวันที่ฟ้าใสมานั่งประชุมกันแล้วก็เล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังว่า ฟ้าใสผ่านอะไรมาบ้างทำไมไม่มงสักที ในสมัยก่อนอันนี้โกหกตัวเองไม่ได้ ทุกคนก็ต้องบอกว่า ฉันพูดจริงทุกคนต้องพูดจริงหมดแม่ปุ้ยก็ไม่ได้ขอให้ใครมาเชื่อไม่ต้องมาหารอะไรทั้งสิ้น เราจำแต่สิ่งดีๆแม่ปุ้ยก็จะจำแต่สิ่งดีๆว่าวันหนึ่งเด็กคนนี้มานั่งเนาะ ฟ้าใสก็ต้องจำได้นะที่เล่าว่าหนูมาบอกว่าหนูอะ เสียใจมากเลย ในช่วง เมื่อก่อน หนูเดินเข้ามา มีคนแม่ไม่ต้องพาดพิงนะแค่บอกว่าเนี่ย จะไม่เห็นแววนางงามในตัวเธอเลยนี่หนูเล่าให้แม่ฟังเองใช่ไหม แม่ยังบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะฟ้าใสนี่มีคาริสมาฟ้าใสมีความฉลาดเราต้องฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้นะนู่นนี่นั่นจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องมาพูดกันแต่อันนี้ไม่ได้ว่าฟ้าใสเพราะว่าเด็กเขาเปิดโพสต์ให้ดูฟ้าใสเขาไม่ได้ว่าเราโกงนะลูก เขาก็เล่าแค่ว่าเขามีให้ทนายส่งจดหมายมา แต่ว่าเราเงียบอยู่แล้วเขาก็ยังบอกว่าวันข้างหน้าก็ยังจะทำเงินมันยังอยู่ก็ไปทำการกุศลด้วยกันได้แต่ว่าจะติงไปนิดนึงว่า ฟ้าใสไม่ต้องให้ทนายส่งหนังสือมาแล้วแม่ก็ยังไม่เห็นด้วยขอดูฉบับที่ส่งมาด้วยนะคะจะได้มาไล่เบี้ยคนในบริษัทเหมือนกันว่าใคร รับ รับเอกสารแล้วไม่เอามาส่งไปตามแผนกต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเบอร์โทรศัพท์ก็มีโทรมาเนี่ยเงินอยู่ตั้งแต่นี้ไม่ได้แตะเลยเนี่ยลืมไปแล้วด้วยเนี่ย
ไม่จริงๆก็thank you ที่เตือนขึ้นมาเพราะว่าเราลืมไปแล้ว
ไม่ได้มีการแตะเลยเนี่ยยังถามเมย์ว่ามันเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่ทีเนี้ยก็ ทีเนี้ยก็มีคนพูดบอกว่าเงินบริจาคต้องนำไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์
ถูก
ทีนี้เขาก็มองว่าที่ทางฟ้าใสต้องการคือคำชี้แจงกลายเป็นว่าเราเงียบมาตลอดจริงๆเราก็ไม่ได้เงียบ
เราไม่เคยเงียบคือคำชี้แจงนี่ไงคะที่ถามไปว่าคำชี้แจงเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาส่งหนังสือมา
ใช่
เราก็ไม่ได้รับเลยนะคะ แล้วก็อาจจะส่งมาตกหล่นหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงถามว่าขอส่งมาให้หน่อยที่บอกว่ามาจากทนายคือบางทีเด็กมันรับนะมีเหมือนกันนะเอกสารโอนที่ดินฉันหาย
ใช่ไม่แล้วจริงๆประเด็น ไม่แต่แค่ แปลกใจตรงว่าทำไมต้องถึงขนาดทนายมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เอาตรงๆ
เป็นกอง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 ไว้ใน ไม่อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ยังไม่ได้รับเราพูดไม่ได้หรอกเพราะเรายังไม่เห็น
อ่า